เอาให้แน่
โอ้ย อุบัติเหตุ
ไปเอารถตนลม
ไป
แค่ถือเกิบว่าคนละข้างอยู่ก็ถือ มันถือเบื้องก็บ่ถื
อ มือก็กินแท้ ใช่ลูก แน่ แม่นหยังลูก มาแพ็คคู่มื้อนี้ ใส่เสื้อคือกันแท้ ยังได้หยังน่ะ อันใด ยังอีหยัง เอานะแม่ลูก จับมานะแม่ อยากอาบน้ำแล้วเด้นี่ งอแงหน่อยหนึ่ง อยากนอนบ่ เฮ้ย เพิ่นงอแงจัง เป็นหยังลูก อุ้ย อุ้ย
กินยังเรื่อย
ยังไงล่ะ
ม่วงเปียงไม่ได้ ม่วงหากะเห็น
เอ้ย ใส่ อยู่ไสลูก อยู่ เจ้าสิไปจับตัวที่มันลูกเอ้ย ไป ไปไสไป เบิ่งทางนี้ก็ม่วงกวนทางนี้นะ
ม่วงกวน ม่วงเปียง แดงห้อม เหลืองเฮือง
เฮ้ย
เออ อยากกินนะ
เป็นหยังเด้ ไปจี้เอายังบ่ทัน เอาจักบาทใช่บ่ ลูกข่อยก็ตีอะไร
เร็ว เฮ้ย
เอาเกิบ แล้วเอาเกิบ
เอ้ย เอาเกิบ
มันใส่เกิบบ่
ทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อ พบพ้อกันอีกแล้ว
เออ นี่
ช่องแม่น้องเนเน่ เฮ้ย มีหยังน้อ รถมาจอดอย่าฉีกนั่นเด้อ อย่าได้ อย่าได้ มาแม่ขอมา
โอ้ย ไปที่ดินกุ้งไก่นี่ ยอดจะต้องตี
มาแม่ขอ
เป็นหยังอ่ะ
จักเพิ่นขัดใจเพิ่นหยังบุนี่
โอ้ย เบิ่งหยิกหมูเบิ่ง อยู่หยิกหมูนุ หยิกหมูนี่นี่อยู่
ฮะ
หยิกแล้วอยู่ หยิกแล้วอยู่
เอาอยู่บ่หยิกเหรอ เอาให้หยิกบ่หยิกบ่หยิก ให้สิหยิก เฮ้ย อย่างนี้น้องเห็นเนี่ย
อ้าว เปล่าแม่
เออ เอาแม่ กิน
ได้ลูก
ลอย ไอ้เปียก็ลอย อันกินอันหมูเปียง อ่ะ ให้น้องไอ้ลูกละ ฉีกให้น้องนี่ เดี๋ยวเอาใหม่ จ้า
แม่จ๋าก็สร้างเฮ็ดแท้ สร้างเฮ็ดแท้เพิ่น
อ่ะ สวัสดีป้าลุงไงลูกเอ้ย สวัสดีงามๆ คงสิบ่มีไผทางนอกกำลังกินอยู่เนาะ ເອົາ ຂາຖິ້ມເຮັດຫຍັງຫັ້ນນ່ະ ແມ່ບໍ່ເຫັນບໍ່ ແມ່ຈະເຮັດນາງກວນເບິດມື້ນີ້ນ່ະ ເນາະ.
ເພື່ອຊິໄດ້
ເພື່ອຊິໄດ້ ເພື່ອຊິໄດ້ລົງທີ່ລົງທາງ
ໄອ້ເບວມັນລຶກຖິ້ມນະ.
ບໍ່
ເຮັດໂຄງການ
ເນາະ
ເມື່ອຍແລ້ວ
ເພື່ອຊິໄດ້ຕິ
ຊິແລ້ວ ອັນນັ້ນຈີ່ເພື່ອໄງ.
ຊິຍົກໂປ້ໃຫ້ເລີຍຫຼານສາວ ແຊບບໍ່ ເອົາໄປຊິງຫຍັງ ມັນມາຈືນນີ້ອະໄລ.
ມີຊອດຕົວນັ້ນນະປ້າ.
ແຊບ ກິນ ກິນນີ້ແມ່ນຖິ້ມບໍ່ໄດ້ແມ່ສາວ ເຮັດຖິ້ມບໍ່ໄດ້.
ນີ້ ນີ້ ນີ້ນະ
ຜູ້ເພິ່ນປ່ຽນ.
ນີ້ເອີຍ.
ຕ້ອງໃຫ້ນ້ອງຫຼາຍກໍຢ່າລູກເອີຍ.
ກິນກັບເດືອນລູກແມ່ຄົນນຳໜ້າແຫຼະ ໜ້າດຳຢູ່ນີ້ນະ ຮ້ອນກໍຮ້ອນນີ້ນະ ເກັບທາໃນກະຕຸນນະ.
ນັ່ງກິນໃນມຸງປຽງເດ້.
ມີເຫັດມຸງກວນຕົວນີ້ນະ.
ມຸງກວນ.
ກະຕຸກນ້ອຍໄວ້ໃສ່ຕູ້ເຢັນ.
ບໍ່ ຕາກແດດ ແດດໜຶ່ງແລ້ວຄ່ອຍເອົາເຂົ້າກະປຸກເລີຍເດ້ ຄວາມແຂງໆໄດ້ຊະ.
ໂອ້ຍ ແຕ່ເຮົາກວນໄວ້ມັນແຂງແລ້ວ ເຮົາເປົ່າເຢັນໆມັນກໍແຂງແລ້ວ.
ເອີ
ມັນແຂງແລ້ວນີ້ນະ ເປັນສີງາມເລີຍ.
ໄດ້ ຂຶ້ນມາກໍຊິໄດ້ກິນນຳ.
ໃຫ້ກິນຢູ່ ເພິ່ນນະລູກໃຫ້.
ຂຶ້ນມານະ ບໍ່ໄດ້ນັ່ງເດ້ເພິ່ນນະ ຈັກເຮັດບໍ່ຊ່າງ ເບິດມື້.
ມີວຽກ.
ເຮັດອີ່ຫຼີໃດ ປ້າລຸງເອີຍນີ້ນະ ແມ່ເພິ່ນບໍ່ແມ່ນຄົນຂີ້ຄ້ານນະ ເພິ່ນລູກຄົນໝັ່ນໄດ້ ແຕ່ວ່າຫາກຢູ່ນຳລູກ ລູກບໍ່ຄ່ອຍຢາກຢູ່ ລູກແບບຢູ່ນຳແມ່ຕະຫຼອດ ແບບມີໝູ່ມີຫຍັງ ຄືປ້າຂຶ້ນມາຊີ້ກະພໍໄດ້ເຮັດ ຢູ່ດີເປັນຄົນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຢູ່ກັບໃຜເດ້. ເອົາເກີບຕິໃສ່ເຮີ້ຍ ເກີບ.
ເກີບຢູ່ປູຢູ່ຕຽງ ລູກເກີບນະ ປູເກີບຢູ່ປູ.
ປ້າໄປເອົາໃຫ້ກ່ອນເດີ້ ເອົາເອງບໍ່?
ຍ່າງຍາວໄປຈິງ ມັນເຖິງເລີຍຈ້າຈ້າ.
ອ່ະ ແມ່ໄປເອົາໃຫ້ ແມ່ໄປເອົາໃຫ້ ມັນເຈັບຕີນຢູ່ນີ້ໄດ້ລະ ເຈັບຕີນໄດ້ລູກ ຈະໄປເອົາເອງບໍ່ຊະ ໄປຍ່າງຈະໄປ. ບາຍບາຍເພິ່ນຍັງນະ.
ประตูนั่นน่ะ ไปค่อยได้แม่เน่เอ้ย มันทับหัวลูกล่ะ ยืนซื่อๆ เออ ฉันสิเปิดฉันบ่ แม่เพชรประตูนะ อย่าไปตีมันติล่ะลูก อันป้าไม่ไปประเทศหยังเนาะ อย่าเฮ็ด ไป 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 เบิ่ง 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 ปีปีแชมป์บ่มีดอก อย่าเฮ็ดมัน มีหนามปักมือ ไป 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 ไปลูกไป
<laughs>
นี่นี่ ให้ไปหยอกนี่นี่ ก้านหนีบ่ทันนะ ให้หยอกนี่นี่
หยอกโต หยอกโต หยอกยูริ
ยุงบ่ แม่นยุงบ่ คิดว่ายุงนะ
หยอกยูริ ยังไงนี่แก เป็นคือผีปอบแม่ ร้านอยากจะกิน
แซ่บบ่
อยากไปกิน
นุดแม่นุดพ่อจ้ะลูก บ่แม่น
ปะปะ ปักปัก
ยังเต็มตาเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง <laughs> จ้าเนาะ โอ้ย มันเป็นได้ดูมันส้มบ่
มันบ่มัก
บ่มัก บ่กินเลย แน่มานำนี่ เห็ดมาอ้วนอย่าเฮ็ด อย่าเอามือออกมานะเฮ้ย
ตอนนี้หนังไม่คนงามเลย
สีออกสีส้ม
ถ่ายรูป
ๆ เบิดได้ลูกเอ้ย เบิดได้ลูกล่ะ
ยูบ่ได้กินถิ่มบ่ หืม
มาได้กิน ไปพาน้องออกจากประตูนะลูกไป ยับไป ไป ไป
แต่บ่มีผู้ปาก
ฮะ อย่ามองดูปากก็เป็นแผลเท่านั้นแล้ว
มันสิเศร้าอยู่บ่
เศร้าอยู่แต่หึง ไป ไปพาน้องไปลูกไป
ป้าอีกแล้ว
ป้าเบิดมื้อมื้อนี้นะ ป้ายัง
แม่เถอะ ส่งแล้วเขายิน
เก่งเขาวินบ่
ตุ๊กตาบาร์บี้
ผมก็บ่ได้มัดเด้
ตุ๊กตาบาร์บี้อันนี้นะ
ขาดแล้วบ่บัด
ไปใช้บัดนี้ ตุ๊กตาบาร์บี้
ໄດ້ເນາະ ແຂນນະ.
ເຄຍກວ່ານີ້ກໍເມື່ອຍຂັດແຂນ. ໄດ້ແລ້ວ ປ່ອຍມັນເຢັນນີ້ ເອົາກ້ອນນັ້ນນະ. ໄປເດີ້ ມາ ດີເດີ້ ກະດູກ.
ເອີຍ.
ລຸກ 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 ຊີ້ໜ້າ ຕົວໄປລ້າງມະມ່ວງກັນ.
ເອົາ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ.
ເກືອບ ນັ່ງຖືກວ່ານີ້.
ເກືອບຫງາຍຫຼັງລູກຂ້ອຍ. ອີ່ທໍ່ຍໍກົ້ນຂຶ້ນກ່ອນ.
ຢູ່ນີ້ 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 ຢູ່ ແມ່ຫອມແກ້ມໜຶ່ງປະ ຫອມແກ້ມໜຶ່ງ ໄວ້ ໂອ້ ຖືກັບເສືອກັບບໍ່ຖື ບໍ່ຖືກນ້ອງ. ມາໃຫ້ແມ່ມາເກີບນະມາ ແມ່ສີຊົມພູອີກເດ້ ຕີນະຕົວນີ້ ເພິ່ນມັກເດ້.
ເສື້ອບາງທີເສື້ອຜ້າຄືກັນ ອ້າຍ ຢ່າແຍ່ງນ້ອງນະລູກເອີຍ ມີຈັກອັນວະ. ໂອ້ ໂອ້ ປ້າມາໃຫ້ ປ້າມາໃຫ້ລູກລະ. ນີ້
ໃສ່ປາກ
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄດ້ ນັ່ງລົງບາດນີ້ ມັນມີແຕ່ຂີ້ນົກ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຖອດຕອກຖອດເກີບ.
ລູກນັ່ງຈັບເຈືອລູກ ເອົາລູກນັ່ງລູກ ໃຫ້ໃສ່ຫົວລູກລະ.
ແມ່ຊື້ໃຫ້ໃໝ່ ເອົາເກົ້າອີ້ນ້ອຍໆເນາະ ນັ່ງເນາະ ອີງດັງເນາະ. ໂອ້
ໂອ້ຍ.
ລູກໄປໃສບັດ ຢູ່ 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 ດຽວຊິເກີບຕິໄວ້ນີ້.
ແມ່ນີ້ລີ
ໂອ້ ໂອ້.
ມັນໄດ້ ເອີ ລົ້ມເອງກໍຕ້ອງລຸກເອງ.
ຖ້າເກີບຜູ້ໃຫຍ່ມັນກໍຊິລົ້ມຫຼາຍເດ້ເນາະ. ຖ້າເກີບ ຫາຍເອີຍ ຫາຍເອີຍ.
ໂຕຖືເກີບ
ເອີ.
ຂໍແມ່ເບວໃຊ່ນີ້ເຫັນລະ.
ນັ້ນບັດເພິ່ນເນາະ.
ໃສ່ຖືເບື້ອງໄງລູກເກີບນະ. ດີໆແລ້ວ
ຢ່າ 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 ໃຫ້ດີ້ນ ບໍ່ດີ້ນ ບໍ່ດີ້ນ ໂນ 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 ໂນ.
ໃສ່ເກີບມາຕິ ໄປຫາໃສ່ກະລະມັງຫົດຕົ້ນມ່ວງສາວໄປ.
ໃສ່ເກີບລູກລະ ໃສ່ເກີບ. ໂອ້ ລົ້ມໄປແລ້ວລູກເອີຍ.
ລົ້ມຈະກະໂດດໃສ່
ບໍ່
ຢ່າກະໂດດຂຶ້ນໄດ້ນີ້ແຫຼະ ບາດລະຄົນນ້ອຍນີ້ແຫຼະ. ສະບາຍດີປ້າລຸງນະບໍ? ອູ້ ເຈົ້າຂອງຊ່ອງ ຢູ່ນີ້ ເບິ່ງ
ນີ້ເກີບລູກສາວຂ້ອຍແລ້ວ ໄດ້ເກີບນະມຶງແນ່ນະ.
ຄົນລະຂ້າງ ຄົນລະກິ່ງ ຄົນລະສີ ຄົນລະອັນ. ປ້າ ໂນ່ນໄປແມ່ ຈັດການໃຫ້ແນ່.
ເຮີ້ຍ ຢູ່ ອາບນ້ຳໄດ້ໄດນະ ອາບນ້ຳໄດ້ໄດລູກ.
ແມ່ມີເອີຍ ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ? ຢ່າລຸກຂຶ້ນມາ. ແມ່ຈັບໄມ້ຫຍັງມານ່ະນະ. ເອົ້າ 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 ຈັດການໄດ້ແມ່. ແມ່ເອີຍແມ່.
ຢຸດ ໄມ່ໃສ່ນະ ບໍ່ເຈັບ ປ້າ ເອົາໄມ້ຕົວນີ້ນະ.
ອ້າວ ຫັ້ນ ໄອ້ແມ່ຊິເອົາໄມ້ຫຍັງມາຕີຄົນເລັວ ບັດນີ້ເລັວ. ລຸກນະແມ່ ລຸກ ເລັວນະມາ.
ເຫັນໜ້າໃຫ້ກັນແລ້ວປ້າ.
ບໍ່ ບໍ່.
ໜ້າໃຫ້ກັນພຸ້ນເນາະ.
ແມ່ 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 ບໍ່
ໄມ່ໃຊ່ໄປຕີແມ່ບໍ່?
ເຈັບໄດ້ຕີເລີຍ.
ເກີບບໍ່ໃສ່ກໍເຈັບຕີນອີກແລ້ວ. ແມ່ເຫັນໜ້າ ເຫັນໜ້າ ເຫັນໜ້າ. ເຫັນໜ້າ ຕີໃຜ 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 ຕີໃຜລູກ?
ເບິ່ງ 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 ເບິ່ງ.
ມັນດິນນ້ຳມາຕິບັດ.
ໂນ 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 ເອີ ຊິເໜນະ. ຍັງນະຊູ ຕີນມີ.
ຢູ່ ໃສ່ເກີບລູກ. ຕີໃຜ ຈະຕີໃຜ? ໂອ້
ใครไม่เกิบมาลูก ใครไม่เกิบนะ ใครไม่
ຢ່າແຍ່ງກັນ ຢ່າແຍ່ງກັນ.
ໂອ້ ໄປ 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 ໄປເອົາໄມ້ ໄປເອົາໄມ້ ໄປ ໄປ ໄປເອົາໄມ້.
ເອື້ອຍເອີຍ
ໄປເອົາໄມ້ບໍ່?
ແຍ່ງ.
ເອີ ດຽວເອົາໃຫ້ໃໝ່.
ເພິ່ນແສບກໍແສບພໍແລ້ວໄດ້ນັ້ນກໍໄດ້. ຈະແກ້ງນ້ອງກໍແກ້ງດຶງຄັກແນ່ນະ ບາດເພິ່ນຊິແກ້ງນ້ອງກໍໄດ້. ເນ່ນະລູກ ເນ່ແກ້ງເຈົ້າບໍ່? ເນ່ນະລູກ. ເນ່ມາແລ້ວ. ໂອ້ຍ ເຊື່ອບໍ່? ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ.
ເລ່ນຕີເອົາ.
ດຸດບາຍ.
ຄົນທີ່ ຄົນທີ່ອະໄລນະ ເອົາຕົວເກີບໃຫ້ມານະ.
ເນ່ ເອົາເກີບມານ້ອງເອີຍ ເນ່ເອີຍ. ນ້ອງໃສ່ລູກ. ຍິງໄດ້ບໍ່ນົກ? ປັງປັງປັງໄດ້ບໍ່ລູກ? ປັງປັງໄດ້ບໍ່? ເນ່ ພີເອີຍ ພີລູກ. ເອື້ອຍຢູ່ພີ້ນະ. ໃຫ້ເປວບໍ່? ໃຫ້ເປວຢູ່ພີ້ລູກ.
ລອຍຂອງສາວມາອີກແລ້ວ.
ບໍ່
ໄດ້ກິນນົມບໍ່ລູກນະ? ກິນຫຼາຍໆລູກເດີ້ ກິນຫຼາຍໆເດີ້.
ປ້າເບິ່ງເດີ້ ແມ່ ນັ້ນ
ລອຍສິລູກ ໄປເອີ້ນນະ ລອຍສິ ເຈົ້າ ເຈົ້າສິ.
ປ້າ ນັ້ນ
ເພິ່ນຊື່ຂັນແລ້ວບໍ່?
ຕາໜ້າຕາຊັງເລີຍ. ຕາໃຜວະ?
ຕານີ້ບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນຕາ ໝາຍເຖິງວ່າຕາຄືໃຜ?
ຄືຕາເນເນ່ນະເນາະ.
ບໍ່ ໝາຍວ່າຕາ ຕາຄືໃຜ? ຕາຄືເຮົ
າ. ເບິ່ງເຮົາ ເຮົາ.
ແຂ້ວຢູລິກຳລັງຊິແມງ.
ຮະ?
ແຂ້ວຢູລິກຳລັງຊິແມງ.
ຢູລິກຳລັງຊິແມງກໍຢູ່. ອອກທັນເບິດຊິແມງແນ່ລູກ. ເວົ້າໄປລູກ.
ບໍ່ເຫຼືອ ມັນອອກດຳແລ້ວກະແຂ້ວເຫຼືອງ. ກິນແຂ້ວຢູ່. ຍ່າງເວີນໆ ຄືແມ່ແທ້ນີ້.
ຍ່າງບໍ່?
ແມ່ເທົ້າຍ່າງຄືແທ້ນີ້.
ບໍ່ງາມລູກວ່າ ມັນບໍ່ງາມນະແມ່.
ເຮົາເຫັນມັນຍ່າງສະບາຍ ເຮົາເຫັນຕາມ.
ທາງນະ ສຳຄັນບໍ່?
ສຽງປ້າປ້າ ໄວ້ ເຮົາຕຳ ແມ່ນ ເຮົາຍຳໝາກມ່ວງ. ເຮົາຕຳໝາກພິກ ປົກປົກປົກ ແລ້ວເຕັ້ນນະ.
ຢູ່ດີນະ.
ຕຳ ຕຳຍັງເຕັ້ນນະ.
ຢ່າງນັ້ນ. ຢາກນັ່ງ.
ຕິຕີນະໂຕ ຕິບຕິບຕິບຕາຕາໂຕ ຕິບຕິບ
ບໍ່ໃກ້ ເພາະແມ່ເພິ່ນເປີດເພງໃຫ້ລູກເພິ່ນເຕັ້ນ. ເປີດດັງເລີຍເອີຍ. ມັນດັງກວ່າພີ່ນະ. ຕິກຕັອກ. ລູກບໍ່ເປັນໃຈ. ຂະໜາດເຕັ້ນຍັງນົມຍັງຢູ່ໃນປາກນະ ບໍ່ໄດ້ສົນໄດ້ນະ.
นี่ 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 ม่วนอ่ะ นี่ นี่
แม่ม่วนนะลูกม่วน แม่บ่ <laughs> แน่กินรสบ่นมกินนี่นะลูก
จระเข้
เก่งแท้
จระเข้ จระเข้ ใครจระเข้ไว้
ว้าว ครับ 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 ว้าว
มีท้องเธอท้องมา
ตื่นเช้ามาร้องเพลงนะเป๋เว้ยนี่นะ
ร้องเพลงอ่ะ
แม่อยู่ข้างล่าง เพิ่นอยู่ข้างเทิงเด้ ร้องเพลง Let it go, let it go. ใครมาเฮ้ย เอ้าเฮ้ย จะมาทำอะไรเฮ้ย เออ ทำอะไรอ่ะ
เกิบน้องให้ก็ลูก เกิบน้องให้แน่
โอ๊ย ก็จะเห็น
เดี๋ยวเอารถตนลง
ไป
แม่ถือเกิบกะคนละข้างอยู่ก็ถือ มันถือเบื้องก็บ่ถือ
มือก็กินแท้ เอาลูกเอ้ย เกิด
เอ้ย ตาเซ
แก้ผม สาวแก้ไว้ สาวแก้ให้ สาวแก้ให้
อยากเข้ามาเลย
จัก
เห็นบุญแล้ว เห็นบุญแล้ว
แกจะย่างมาแต่พุ่นแหละ
โอ้ย อีหลาลูกบ่ลูกว่า โอ้ย เพิ่นกำลังจื้นได้
กำลังมาติ
เอื้อยมาเด้ จื้นแล่นกลับไปกลับมา มาห้วย ฟาดพื้น
ไอ้แสบ เบิ่งว่ามันสิแสบลูก เอาไป ไป อย่าจก มันสิแสบ
หัวเด้
ดีใจมาเอื้อยมา เห็นเอื้อยเปลวไอ้นุ่นขึ้นมา
กำลังลงรถได้ 2 นาที อุ้ย ลง
เอ้ยล้มไหมลูก แล่นกลับไปกลับมาพลาดล้มเลยลูกข่อย โอ้ย บอกก่อนเอ้ย ข่อยมาลูกหลานเด้อ ระวังเด้อ ลูกหลานเด้อ ระวังเด้อ เด้อ เจ็บใส่ เจ็บใส่หม่องไหนแน่ เจ็บใส่แน่ เจ็บหัว ลูกมา มาผมให้มา
อุ้ยอุ้ย
ย่านอันลงไปตอนนั้น
อุ้ย
ดินแห่แบบว่า
บ่ คำยืนอยู่แบบนี้บ่ล้มป้า อย่าเฮ็ดแบบนี้ป้า
เออ มื่น นี่ได้คลิปเห็นอยู่
ย่างไปแล้วเพิ่นมันย่อ
<laughs> จั่งซั่นแหละ
แม่น
อุ้ย ลงเลย
เปลวเอ้ย ตั้งอยู่เนาะ แม่นจัดการนาง
นี่ล่ะ ระวัง ย่างย่างลูกหลานเด้อ
อุ้ย
ไม่ใช่ระวังให้เจ้าบัดนั้นนะดอกเนาะ ระวังย่างระวังเอาเด้อ เจ็บตัว
ขายแล้ว ขายเครื่องซักผ้าแล้ว มีเงินใช้
โอเค เฮ้ ระวังเด้อ เกิบมันเก่าอยู่ว่านั่นน่ะ
เกิบเก่าอีก
ถอดแม่ ถอดแม่
ใช้ลมใช้มือ ใช้มือ เอ้ย เป็นหลังเด้ น้องใช้กี่นี่ น้องใช้กี่นี่น่ะ ฮะ น้องใช้กี่นี่น่ะ น้องใช้ นี่เด้ เขาว่าดินแห้งเลย ว่าดินแห้ง ว่าดินแห้ง ก็อย่างเจ้าของใช้เกิบบ่ถืกทาง ถืกเบื้อง
อย่า อย่า ไอ้ดมดมอีกนะฮะ
โอเค โอเค สมามา ป้าลุงเลยสมา ป้าลุงเอ้ย สบายดีเด้อ สิ ขอบคุณขอบคุณ FC เด้อ สิ ป้าลุงที่เข้ามาติดตามรับชม
สบายดีอยู่
ได้เด้อ สำหรับคลิปนี้เด้อ สบายดี อ่ะ บ๊ายบาย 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 ป้าลุงกัน บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย
อารมณ์บ่จอยอะ